วิธีทำให้ลูกค้าจองตรงไม่ต้องลดราคาไม่ผ่าน OTA นะครับ สมมุติว่าแพลตฟอร์มที่คุณลงไปขายนะครับ ปรับเพิ่มขึ้นราคาเนี่ยจะทำยังไง แล้วถ้าคุณลงขายไว้ที่เดียวเนี่ยมันหมายถึงว่า รายได้ก็ลดลงนะครับ แต่รายจ่ายเท่าเดิมหรือเพิ่มมากขึ้นด้วยซ้ำอีกทั้งยังต้องสู้กับเจ้าใหญ่อีกนะแล้วก็ลูกค้าเนี่ยมักจะเลือกจากความเชื่อมั่นนะครับในแบรนด์ทันทีถ้าที่พักของคุณเนี่ยยังคงพึ่งพาช่องทางเดียวนั่นหมายถึงคุณจะเหนื่อยมากในการหาลูกค้าและบอกต่อใช่ไหมเพราะว่าลูกค้าเนี่ยไม่รู้จักที่พักของพอแพลตฟอร์มตัวกลางขึ้นราคารายได้ของคุณก็จะลดลงด้วยนะครับแล้วก็ไม่มีช่องทางอื่น ที่พักตัดราคานะครับกำไรก็จะลดลง ไม่ว่าที่พักที่จะเปิดใหม่นะครับดีกว่าใหม่กว่าถูกกว่ารายได้ตรงนี้ก็จะหายไปด้วยแล้วจะทำยังไงนะครับที่จะให้ลูกค้าเนี่ย มาจองตรงกับเราโดยที่ไม่ต้องแข่งราคาลูกค้าจดจำได้เลยแล้วก็ช่วยบอกต่อด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาบอกถึง3วิธีนะครับ1ก็คือให้ใช้ภาพนะภาพถ่ายเนี่ยทำให้คนรู้จักบนออนไลน์ให้มากขึ้นทำไมถึงใช้ภาพเพราะว่าภาพถ่ายเนี่ยสื่อสารได้ง่ายและไวสุดเห็นภาพสวยปุ๊บกดดูทันทีภาพถ่ายเนี่ยสะกดสายตาได้เร็วมากนะครับ คนรู้จักเนี่ยจะรู้จักทันทีนะเพราะว่ากลุ่มที่มีกำลังซื้อเนี่ยดูภาพง่ายกว่านะเพราะว่าเขามีเวลาน้อยส่วนใหญ่จะทำงานใช่ไหมทีนี้พอภาพถ่ายเนี่ยภาพถ่ายจึงเข้าถึงกดดูกดแชร์กดบันทึกได้ทันทีภาพถ่ายจึงสามารถเนี่ยที่จะสร้างจินตนาการนะครับสร้างอารมณ์ให้อยากมาเที่ยวอยากมาพักผ่อนอยากมาถ่ายรูปนะครับภาพถ่ายเนี่ยสามารถที่จะช่วยสร้างรายได้นะครับและสร้างแบรนด์ไปในครั้งเดียวเลยนะครับข้อที่2นะครับยิงตรงที่พักของคุณไปหาลูกค้าโดยตรงไม่ต้องเป็นตัวเลือกนะไม่ต้องผ่านแพลตฟอร์มเลยนะเพราะว่าคุณกำลังใช้รูปภาพเนี่ยยิงตรงหาลูกค้านะเพราะว่าคุณกำลังใช้ภาพถ่ายเป็นพนักงานขายไปต่อหน้าลูกค้าบนมือถือของเขาทันทีนะครับรูปภาพของคุณเนี่ย บางทีก็ขายเก่งกว่าคนซะด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าอะไรนะลูกค้าเห็นภาพแล้วเขาจะปิดการขายด้วยตัวเองซึ่งมันง่ายกว่าทั้งยังเป็นพนักงานขายคุณเนี่ย24 ชั่วโมงด้วยแล้วก็ไม่หยุดเลยนะคนชอบซื้อนะครับใช่ไหมครับคนชอบซื้อแต่ไม่ชอบถูกขายภาพถ่ายเนี่ยจะช่วยกระตุ้นให้คนอยากซื้อด้วยตัวเองทันทีพอเห็นรูปสวยๆเนี่ยก็อยากจะ ไปพักกันนะ ข้อ3นะครับ ภาพสวยเนี่ยทั้งภาพที่พักแล้วก็เวลาคุณถ่ายภาพบรรยากาศมาเนี่ยมันสามารถทำให้ลูกค้าเนี่ยกลัวที่พักเนี่ยมันจะเต็มแล้วก็กลัวจะจองไม่ทันนะครับเขาจึงอยากหาวิธีติดต่อคุณโดยตรงนะครับทักข้อความโทรศัพท์หรือไลน์ เพื่อที่จะให้ทันในการจองนะครับการที่คุณใช้ภาพถ่ายที่สื่อแล้วส่งออกไปเนี่ย เขาจะมีผลลัพธ์ที่อยากจะจองทันทีนะครับ ผมจะสรุปก็คือวิธีทำให้ลูกค้าเนี่ยจองตรงที่พักเนี่ยไม่ต้องไปลดราคาไม่ต้องไปแข่งราคาไม่ต้องพึ่งตัวกลางนะครับ ข้อที่ 1 ใช้ภาพถ่ายให้คนรู้จักสร้างแบรนด์ระยะสั้นและระยะยาวนะครับ 2. คุณจะมีพนักงานขายต่อหน้าลูกค้าเนี่ยตลอดเวลายั่วด้วยภาพถ่ายนะครับอย่างไรก็อยากจะมาพักให้ได้นะครับ ข้อที่ 3 ลูกค้ามีโอกาสจองทันทีเพราะกลัวเต็มจากภาพถ่ายนี่แหละ คือเห็นปุ๊บเนี่ยกลัวเต็มเลยนี่คือ3วิธีนะครับที่จะเปลี่ยนยอดจองได้เร็วขึ้น แล้วก็รายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ลองเอาวิธีเนี้ยไปปรับใช้นะครับ ในการที่ใช้ภาพถ่ายเนี่ยโตธุรกิจที่พักนะครับ ไปลองใช้ดูนะครับ สวัสดีครับ